สวัสดีค่ะ เซลเดือน Honda นะคะ วันนี้เดือนจะมารีวิวรถยนต์ Honda City Hatchback รุ่น SV นะคะ สีขาวมุกให้ชมกัน วันนี้นะคะ เดี๋ยวเดือนจะพามาดูกันค่ะว่ารถคันนี้เดือนมีการติดตั้งอุปกรณ์อะไรให้สำหรับรถคันนี้บ้างค่ะสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตคุณหน่ำนะคะ ในการรีวิวรถให้ชมกัน คันนี้ก็จะส่งรถนะคะให้ระยะทางก็ประมาณ หนึ่งพัน กว่ากิโลค่ะ ก็จะกำลังเดินทางนะคะ ก็จะมารีวิวให้ชมกันก่อนค่ะว่ารถคันนี้จะ ติดตั้งอะไรให้บ้างค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านหน้าเลย ในส่วนของด้านหน้านะคะก็จะเปลี่ยนกระจังหน้านะคะ จากรุ่น อ่า โทษทีค่ะ จากสีโครเมียมค่ะ จะเป็นสีดำแบบ อาร์ เอส จะมีการติดตั้งไฟตัดหมอกแท้ให้นะคะ ไฟตัดหมอก แอล อี ดี เปิดสวิตช์ที่ก้านเลย อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของไฟตัดหมอก กระจังหน้าสีดำค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ ก็จะติดฟิล์มเป็นฟิล์ม สาม เอ็ม พี วี Nano ให้นะคะ สามบานหน้าจะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สามบานหลังจะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ รถคันนี้ก็จะทำการเคลือบแก้วให้แล้วเรียบร้อย แล้วก็พ่นกันสนิมให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ก็จะมีคูปอง ติดกับรถไปให้ด้วยนะคะ ติดตั้งในส่วนของคิ้วกันศาสตร์ค่ะ มาที่ด้านหลังกันบ้างค่ะ ด้านหลังก็จะมีการติดตั้งในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยหลังให้นะคะ สองจุด แบบนี้เลยโอเค มาดูที่ห้องสัมภาระท้ายกันบ้างค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องสัมภาระท้ายนะคะ นี่ก็จะเป็นภายในค่ะ ส่วนยางอะไหล่เครื่องมือแล้วก็แม่แรงนะคะ จะอยู่ด้านล่างถาดสัมภาระตรงนี้ค่ะช่วงนี้อุบลก็กำลังหนาวนะคะ ลมค่อนข้างแรงค่ะ โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรอบคันภายนอกนะคะ เดี๋ยวเดินพาไปดูภายในกันบ้างค่ะว่าภายในมีติดตั้งอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมบ้างค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมาที่ด้านในกันบ้างนะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตกแต่งด้วยสีขาวแบบนี้เลยสำหรับรุ่น Hatchback เอส วี อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของฟิล์มนะคะ สามบานหน้า ก็จะค่อนข้างใส ในส่วนของกล้องนะคะ เดินจะติดให้เป็นกล้องแท้โมดูโลเลยค่ะคิ้วบันได อ่า ก็จะติดเป็นคิ้วบันไดของ แอล อี ดี ให้นะคะ จะมีไฟตรงนี้ มองเห็นกันไหมคะ จะเป็นไฟแสงสีขาว แล้วก็จะมีการติดตั้ง เอ่อ ในส่วนของไฟส่องสว่างที่เท้าให้ด้วย จะเป็นของแท้ของ Honda เลย จะเป็นแสงสีขาวค่ะ ตอนนี้ยังกลางวันอยู่มันก็จะไม่ค่อย <laughs> มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ ต้องเป็นกลางคืนค่ะ ถึงจะมองเห็นชัด อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังค่ะ ห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ก็จะมีเข็มขัดนิรภัยให้ทุกจุดตำแหน่งที่นั่งเลย มีตัวยึดคาร์ซีทให้นะคะ สองฝั่ง แล้วก็จะมีตะขอไว้เกี่ยวให้ ทั้งสองฝั่งเลย สามารถพับเบาะได้หลายแบบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเวลาเรามองออกไปข้างนอกนะคะ ของฟิล์ม สาม เอ็ม พี วี Nano ด้านหลังนะคะ สามบานหลังจะติดอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เดินอธิบายไป อ่า ตอนช่วงต้นคลิปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเวลาที่เรามองออกไปข้างนอกค่ะ ก็จะค่อนข้างใสอยู่ แต่ว่าเวลาเรามองเข้ามาข้างในก็จะไม่มองไม่ค่อยเห็นนะคะ ก็จะทึบหน่อย ถ้าใครที่ชอบความมืดมากๆค่ะ โอเค เดือนก็รีวิวรถให้ชมกันรอบคันแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจข้อมูลรถรุ่นนี้สามารถแอดไลน์นะคะ มาสอบถามข้อมูลกับเดือนได้เลย หรือถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม หรือถ้าอยากชมรถเพิ่มเติมสามารถเข้ามาชมรถได้ที่โชว์รูม Honda อุบลของเรานะคะ ทั้งสาขาในเมืองแล้วก็สาขาห้วยคุ้มเลย วันนี้นะคะ เดือนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ก่อนจากกันไปนะคะ เดือนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เดือนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ